โอ้ ร้อนร้อนมากๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แดดประเทศไทย โอ้แทบจะไม่อยากเดินเลยครับผม รีวิวกลางแดดแบบนี้ผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้กลัวดำนะครับแต่มันร้อนจริงๆครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีทักทายพี่น้องไปทางช่อง YouTube นะครับผม สวัสดีพี่น้องที่ชื่นชอบเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเครื่องเสียงออกงานตามงานพิธีต่างๆเด้อครับจูกะโมดอลติดเฮยบัต อยู่กับบองดามินดี้นะครับผม ไป มาแล้ว ลั่นรอแล้วครับทีมงานนี้ โอ้ผมเอาร่มไปด้วยดีไหมนี่ อยู่ที่ไหนนั้นเดี๋ยวค่อยไปสัมภาษณ์ทีมงานเขาแล้วกันครับผม ได้รับการติดต่อจากทีมงานนี่แหละฮะ ทาง เพจบองดาอินดี้นะครับผม น่าจะเพิ่งลงงานวันนี้นะ
ខាងបាយម្លាយអើយខានឬស្រីបានម្លាយអើយក៏ជួយឡងមេបងអស់គ្រឿងអស់វាស្រមូមេអូនបងអស់គ្រឿងអស់ស្រមូជើ បងជាយន្តហើយបងប្រូថាកន្លោះយន្តហើយបងអាបរៀនទៅណាអោយសាសនាជំនំផ្លូវបរៀនទៅណាអោយសាសនាជំនំផ្លូវបាត់មានទេយន្តហើយបងអូមានទេយន្តហើយបងត្រូវបរៀននឹងផ្លូវអូនហើយក្នុងល្អម្លាយហើយយន្តហើយគូហើយកមេអរគុណម្លាយហើយក៏មេគ្រូជួយសឡ
เ
ក៏ជួយក្តាប់មួយទីឡាមជួយកញ្ច្រាប់
ดี๋ยวทำความรู้จักกับทีมงานก่อนแล้วกันเนาะ
មួយទីឡាមជួយកញ្ច្រាប់ស្លឹកគ្រៃ
เป็นงานอะไรงานบวชบ่
អរគុណម្លាយហើយ
อ๋องานบวชวันที่14 15ครับผม บ้านเจ้าภาพนะครับ
ចាស់ជាងកមេកណាអាយុវ័យក៏មេក្រ
ไหน
ជាងកមេអាយុវ័យ
คนไหนเจ้าของครับผม สวัสดีครับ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 สวัสดีทีมงาน อะไร KSNB Sound บ่ โอ้ ทำไมชื่อเยอะชื่อย่อเยอะจัง ชื่อย่อ ลดเสียงก่อนอาจารย์ลดเสียงก่อนนะ โอ้ ครั้งแรกนะครับที่ได้มาอันนี้บ้านสมบูรณ์บ่
ครับบ้าน
บ้านสมบูรณ์ตำบลชุมแสง
ครับผม
ผมไม่รู้จักตำบลนี้เลยนะอาจารย์พูดตรงๆเพิ่งมาเนี่ยงานเจ้าแรกเลย
บอก
ได้รู้จักตำบลนี้ ไม่คิดว่า
ตำบลเล็กเนาะ
ไอ้จอมพระจะมีตำบลชุมแสงผมเลยไม่คุ้นชื่อน่ะ
ตำบลเล็กสุดแล้วตำบลนี้
ครับผม
ครับผม
เนาะแต่พื้นที่ใหญ่นะอาจารย์
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
<laughs> อ่ะทีมงานอะไรนะอาจารย์
KSNB ครับ
KSNB
โอ้ย
Sound เนาะ
ครับผม
อยู่ที่บ้านสมบูรณ์ตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับผม
อาจารย์ เล่นเครื่องเสียงมานานยัง
เพิ่ง2 ปีครับพี่อันนี้
2 ปี
ครับผม
อันนี้ตีเองไหมชุดนี้
ตีเองทั้งหมดทุกใบครับ
ตีเองทั้งหมดเลย
ครับผม
โอ้สุดยอดนะ
<laughs> ทำไปเรื่อยๆครับพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
โอ้ อ๋อ2 ปี
2 ปี
อันนี้คือสูตรไอ้สูตรนี้คือสูตรเริ่มเลย
สูตรเริ่มเลยครับ
ทั้งเสียงกลางทั้งเบส
ใช่ครับใช่ทำเองหมดเลย
โอ้
<laughs> คิดเองทำเอง
สุดยอดแท้
ครับผม
มาดูขุมพลังของอาจารย์หน่อยแล้วกัน ไหนมีใช้อะไรบ้างวันนี้
ใช้ของไอ้ มิก
ซาเบส
ซาวเบสครับผม
ครับผมเสียงดีไหมอาจารย์ตัวนี้ชอบไหม
เป็น 12 ได้พอใช้อยู่ครับ
พอใช้เนาะ
ครับผม
ซื้อมานานยัง
ซื้อมาได้2 ปีเหมือนกันครับ
2 ปี
ครับ2 ปีนี่แหละ
แสดงว่าชุดเซตนี้คือเราซื้อ2 ปี
ใช่ครับอันนี้ก็ทำเองคิดเองเพราะว่า
โอ้ พวกแร็กพวกอะไรทำเองหมดเลย
ใช่ครับเพราะว่าจบช่างไฟแล้วพ่อก็เป็นช่างไม้ก็เลยทำเองพอทำได้ก็ทำไปเรื่อยครับ
อ๋อ ครับผม มาอาจารย์ใช้อะไรบ้างวันนี้
อันนี้ใช้ cross ของ ออริส
โอริสเนาะ
ครับผม แล้วก็เป็น EQ ของ Sound Base ครับ
sub bass ครับผมไมค์เป็น Shure
ครับแล้วก็เป็นไมค์ของ Shure ของ 12D ครับ
12D
อันนี้เพิ่งซื้อมาเลยเพราะว่าไอ้ตัวเก่ามันเป็นไอ้
สัญญาณเก่าอ่ะ
สัญญาณเก่าครับต้องลบออกเพราะว่า
อ๋อ
ความถี่เก่า
ครับผม
ใช่ครับอันนี้ไม่ได้ใช้
อันนี้
เป็น class D ของช่างยาวครับ
อ๋อของช่างเยาเนาะ
ครับผมไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เนาะ มา
อันนี้ก็เป็นฮอตนิกอันนี้ซื้อมันตอนแรกเลยครับอันนี้
อันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยบอก
ตั้งแต่เริ่มต้นคือยังไม่ได้รับงานก็คือเอามาเปิดกินเหล้าปกติตอนอยู่กรุงเทพครับ
ครับผม อ๋อ มันต้องมีจุดเริ่มต้นอย่างนี้แหละ
ใช่ครับตอนแรก2 ใบก็เปิดธรรมดา
<laughs> ครับผม ครับ
ตอนนั้นก็อันนี้มาซื้อตอนหลังอันนี้
มา ซื้อตอนหลัง
2 ปีเนี่ย
อันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะใหม่กว่าเขานะ
ใหม่เนี่ย
2 แท่นบ่หรือ3 แท่นเลย
3 แท่นครับ
ซื้อมาพร้อมกันเลยไหมอาจารย์
อันนี้ซื้อมาก่อน
เอาตัวนี้ก่อน
ครับอันนี้มาซื้อมาทีหลัง
อ๋อไอ2 แท่นนี้คือทีหลังครับผมไหน
ครับเบสครับผม
channel ไหนขับอะไรบ้างนี่ไอตัวเนี้ย
อันนี้ผม แยกครับอันนี้เป็นคือ
อาจารย์เล่น bridge บอก
เล่น bridge เป็น2 channel เป็น channel เดียว
ผมเข้าใจ
ครับผมครับผม
bridge เนาะ ใช้เนี่ยแค่ bridge ไปมันก็หมุนแค่2 channel เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ channel ละ
2 ดอก
2 ดอกอาจารย์เล่น4 โอห์มถูกไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็4อันนี้ก็2 ดอก
ครับ
สองดอกก็เป็นเท่าไหร่ แท่นละ8บ่ ถูกไหม
แท่นละ8ใช่
แท่นละ8เนาะพระอาจารย์มี12ใบ
ใช่ครับ
เบส12ใบเนาะ อันนี้เสียงกลางเนาะ
อันนี้เสียงกลางครับ
เสียงกลาง แท่นนี้กี่ใบ6ใบบ่
อันนี้แยกเป็นchannel ละ3ใบครับ
เป็น6ใบใช่ไหมถูกไหม
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้คือแท่นเนี้ยขับ6ใบ
ใช่ครับ
แท่นเนี้ยขับไปขับ6เหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับอันนี้คือมัน12มันจะมี channel หนึ่ง อันนี้มันเป็น ผมขับดอก18ข้างหนึ่ง4อันนี้มันเป็นดอกยี่ห้อหนึ่งคนละดอกครับผม
อ๋อคนละยี่ห้อ
ใช่ครับเพราะว่ามัน 1 วัตต์กันผมก็เลยแยกมาอีกตัวนี้อันหนึ่งอันนี้เป็นครบ
เดี๋ยว ครับผม
เพราะว่ามันจะเหลืออีก channel หนึ่ง
ครับผมอ๋อมันจะเหลือ channel หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวรายละเอียดไอ้เรื่องดอกเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันตรงนู้นเนาะ
ครับผม
นี่ประมาณนี้แหละครับขุมพลังก็นี่ MT 4800หมดเลย
ใช่อันนี้เครื่องเงียบดีผมชอบ
อาจารย์ชอบ4 channel อย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับมันเวลาออกงานพวกงานเล็กๆอย่างเงี้ย
อ๋อ สบายเนาะ
สบาย
เบส2 channel กลาง2 channel เนาะ
พอใช้อยู่ครับ
พอใช้เลย มีนะมีแผนจะไปดิจิตอลไหมอาจารย์
น่าจะไปเร็วๆนี้แหละพี่
น่าจะไปเร็วๆนี้เนาะ
ครับผมเพราะว่าเขาไปก่อนแล้วแต่เรามาทีหลัง
เรามาทีหลังเรายังสายหมุนอยู่
สายหมุนอยู่ช่วงนี้
แจ๋วเลยปะไปที่ตู้ดีกว่าครับอาจารย์ลดเสียงเลยเดี๋ยวคุยกันหน้าตู้ อันนี้งานบวชเนาะ
วัดเล็กวัดเล็ก
มาพี่น้อง วันนี้ได้มารู้จักทีมงาน KSNB Sound นะครับผมอยู่ที่บ้านสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ หมู่บ้านใหญ่ดิอาจารย์หมู่บ้านนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่ครับบ้านนี้
เนาะ ผมเข้ามารู้สึกว่าใหญ่อยู่นะ
มันมี บ้านสมบูรณ์กับบ้านอุดมแล้วก็ชุมแสงที่ใหญ่
อ๋อ
ใช่ครับ
มีกี่หมู่ทั้งหมด
มันมี
ตำบลชุมแสง
8ใช่ไหม
8
8หมู่
อ๋อ
7หมู่
7หมู่อ่ะ
อันนี้นึกว่าแยกหมู่แล้ว
<laughs> อ่ะตู้เบสตีเอง
พี่เอง
ครับผม แล้วก็ไอ้ตู้ไหนใช้ดอกอะไรบ้างอาจารย์
อันนี้เป็นของ NPE ครับ
ตัวไหนอ่ะ
ว่า NPE เกตัว J 1800อ่ะ
กี่ใบ ใช้กี่ใบ
ใช้8ใบ
8ใบ
ดอก18ครับแล้วก็แยกเป็นของดอกโครงหล่อดอก15แต่ว่าขนาดเท่ากันนะครับ
ขนาดเท่ากัน
ใช่ครับแต่ว่าใช้แค่ดอก15ก่อน เป็นของไอ้ อ้อม
อ๋อ
ครับผม
แต่ตู้มันตู้ดอก18
เล็กไหม
เล็กนะครับอาจารย์
เหมือนเล็กไหม
เหมือน
เหมือนดอก15นะ คนเข้ามาเขาบอกเฮ้ยดอก18จริงเหรอผมก็ไม่ดอก 18
ใช่มันเล็กนะครับเนี่ย
เพราะว่าดอก15ผม
หลายเครื่องเลย
กิ่งมันเล็กมาก
ถ่ายหลายเครื่อง
วัดเครื่องเสียงวัด
อ๋อไม่รู้ถ่ายบอลเนอะ
อันนี้ ผมมาโปรโมทเฉย
เออแต่ไม่รู้ถ่ายบอลเด้อวิธีก็ตราไว้ห้ามเลย
บาท
ๆครับ
อ่ะอันนี้คือรายละเอียดของตู้เบสเนาะ
ครับ
แล้วเสียงกลางล่ะอาจารย์
เสียงกลางเป็นของ P
พีหมดเลย
Audio ไอ E 200ครับ
E 200เนาะเสียงแหลมล่ะอาจารย์
ครับผม แรมของ NPE ครับ
แหลมของ NPE อู้ตีเองเนาะอาจารย์นะ
ตีเอง
แล้วชุดแขวนสั่งมาจากไหนครับ
ชุดแขวนนี่คือออกแบบเองเลยครับ
ออกแบบเองเลย
คือไม่ได้อะไรสั่งเขาจะมีตัวสั่งว่ามันแพงมากเลยผมเข้าไปดู
อาจารย์ก็เลยออกแบบเองเลย
มัน ออกแบบเองเอาเหล็กตัดทำเองเลยครับ
โอ้ handmade หมดเลยนะ
ก็ใช้ ใช่ครับ
โอ้เจ๋วอะ
ใช้พัสดุที่เหลือใช้จากไอ้พวกพ่อก็เป็นก่อสร้างเนาะทำตามบ้านนี้ใช่ไหมพวกน็อตเนี่ยผมก็เอามาคิดทำเองเลย
ครับผม ครับผม
ออกแบบเองพอมันก็พอใช้ได้อยู่
<laughs> เออ เนาะ
ส่วนพวกไอ้ลายเนี่ยผมเอาจิ๊กซอว์ไม่ได้ขึ้นแท่นนะแบบเอามือไล่เองเลยใช่ครับ
มัน กะเลย โอ้
<laughs> ลวดลายเนี่ย
handmade ของตัวเองล้วนๆเลยครับ
ของตัวเอง พอใช้งานก่อนยังไม่ถึงว่าสวยงามเหมือนเขา
เน้นเสียงดีกว่านะอาจารย์เน้นการทำ
เน้นเสียงเขายังไม่เท่าไหร่นะตามผมฟังดูมันก็พอใช้ได้อยู่ครับ
เน้นการทำเสียงทำ sound ดีกว่า นะฮะ อุปกรณ์ก็ส่วนหนึ่งแหละครับผม แจ๋วเลย อู้
อันนี้ก็อันนี้ยังไม่ได้เฟกคอน
<laughs> นี่ครับนี่บุกเบิกเลยแบบเนี้ย
บุกเบิกเพิ่ง2
ครับ
ปีเนาะ
อาจารย์พันผ้าเล็บด้วยนะ
เขาพันไว้ <laughs> พันไว้เพื่อไอ้พวกเนี่ยเสียสายบวก
<laughs> เออ ครับผม
ครับผม เพื่อว่าต่อให้มันเร็วขึ้น
โอ้โห
อันนี้ระบบไฟน้องๆเขาจัดมาเนี่ยชื่อตามหลังนั่นแหละ
12 คูณอะไรนะ12 คูณ 6 12 คูณ
6ครับผม
6เนาะวันนี้ ชุดนี้อาจารย์ถ้ารับงานทั่วไปประมาณเท่าไหร่
หรือ ครับงานเฉพาะในบ้านนี้ผมตี คืนละ1,000 กว่าครับ
คืนละ1,000 กว่า
ใช่ครับ
ตีเป็นคืนใช่ไหมอาจารย์
แต่ถ้าชุดนี้น่าจะคืนละ2,000นะครับ
คืนละ2,000เนาะในหมู่บ้านนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าออกข้างนอกก็คุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ
นี่ตามระยะทางครับ
ครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองฟังระบบเสียงของอาจารย์ดูก่อนดีกว่าเนาะ
ครับผม
อ่ะอาจารย์จวดมา ลองอัดให้ฟังหน่อย
อัดไหนเดี๋ยวมีคนเปิดได้
อ๋อมือซาวจัดมา
កថាទូចហើយនាងទូចក្រមុំទូចហើយចុះនាងទូចក្លាក់បាក់សុំដល់ពីដើមនាងហើយពូជនាងខ្នំប្តីខ្នំទាំងគោរទេនាងហើយទាំងសែនដល់តំរៃខ្នំទាំងគោរទេនាងហើយទាំងសែនដល់តំរៃកថាពូជនាងខ្នំប្តីនាងហើយខ្នំទាំងបងផង ថាយ៉ាងហើយនាងយកក្រមុំយកហើយចុះ ยังยอก ก็ทายังเอ่ยเนียงยอกกระหม่อมยังเอ่ยจ้องเนียงยอกตาตะเดาตะดึง กอง กระหม่อมสไรบ้านตะปีนาก็ทาปานโพปีใหญ่กระหม่อมยังบ้านน้องปีตา กระหม่อมยังบ้านปีใหญ่กระหม่อมยังบ้านน้องปีตากระหม่อมยังบ้านน้องปี นา ยังไงจนกรบเรียมใด ยังไงบังตามโรส ยังไงตั้งปีระบายเพ บางตำรวจแก้วเสน่ห์ ยังไงไม่ได้เต้าเอนา จนเดาบันตีจางกรี ยังไงทิศอเมริกา ยังไงไม่ได้เต้าเอนา ยังไงรถลูกบานทรายโอย เจ๊เจ๊ ยังไงมาไม้ยงอยู่ กระหม่อมยุ่มอาบรูซาร์ ภาษามาไม้ยมอาร์ กระหม่อมยมจังบาดพระดายโอย ขอเสียงแม่ไม้หน่อยครับ จมตาตะบันพระดายโอย ยังไงมาไม้กอดมวยยังไงนุ่มตุ้มเหล่าเตย ภาษามาไม้โกนเบย ยังไงดอยใครเลิกคลูน ยังไงมาไม้โกนปูนกระหม่อมเธอคลูนโดจาม ภาษามาไม้โกนปราม กระหม่อมน้องจังกลาปา ขอบคุณครับ
โอ้สะเทือนได้เรื่องเหมือนกันนะพี่น้องนะ มันก็เป็นเอกลักษณ์ของตู้แผ่นดินไหวมันก็จะออกลักษณะอย่างนี้แหละครับผม โอ้ยแผ่นดินถล่มเนาะ โอ้ขอโทษด้วยครับ <laughs> อันนี้เป็นแผ่นดินถล่มนะครับผม
ไป
ลักษณะของเขาก็จะน้ำเสียงก็แนวเสียงก็จะประมาณนี้เลยฮะ ถือว่าใช้ได้เลยครับผม สะเทือนพอสมควรนะพี่น้อง แต่เสียงกลางมันน้อยกว่าเบสนิดนึงฮะมันก็เลยยังไม่ balance เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็คงจะไปตีเพิ่มมันแหละ ถ้าได้เสียงกลางเพิ่มอีกสัก2ใบผมว่าน่าจะ balance กว่านี้
เป็นมอนิเตอร์อยู่ครับบ้านครับมันมีอยู่สองใบแต่ไม่ต่อ
ตอนนี้กลางเสียงกลางมันจะจางนิดนึงนะพี่น้องอ่ะ
ใช่
ก็ ค่อยว่ากันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่ะฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งทีมงานครับผมทีมงาน KSNB Sound
ได้ครับ
อยู่ที่บ้าน สมบูรณ์ตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์อาจารย์ติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนบ้างครับ
ได้ทางเฟซก็ได้ครับ
Facebook มา
เบอร์โทรตามนั้นเลยครับ
Facebook ก่อนอ่ะ
ที่กบบันเทิงใจครับผม
K แล้วก็ไอตัวลูกน้ำแล้วกบบันเทิงใจเนาะภาษาอังกฤษครับผม
ครับแล้วก็ นัดนครสาวครับ
แล้วก็ Facebook นัทนครซาวนะครับเป็นภาษาไทยเอาเบอร์โทรอาจารย์มา
ครับผม เบอร์โทรตามนู้นเลยครับผม
เอาเดี๋ยวเอาไปดูป้ายก็ได้ครับผม อ่ะสนใจเครื่องเสียงของอาจารย์นะครับนี่งานพิธีต่างๆนะไฟประดับก็มีนะครับผม
ตามนี้เลยครับ พอใช้อยู่ไปเรื่อยครับ
นี่ฮะติดต่อได้ตามนี้เลยนะพี่น้องนะ ทีมงาน KSNB Sound บ้านสมบูรณ์นะครับตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งทีมงานครับ พี่น้องเครื่องเสียงของเรานะครับหรือท่านเจ้าภาพต้องการเครื่องเสียงไปประดับงานนะครับในงานพิธีของท่านนะครับ เรียกใช้ทีมงานได้นะครับตามนี้เบอร์โทรก็นี่เอาอีกรอบหนึ่งครับผม <laughs> เพื่อ จำไม่ได้นะครับอ่ะ
อันนี้เป็นเบอร์น้องครับ
ครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาอาจารย์เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับอ่ะทีมงานสวัสดีครับผมครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ